I almost trust you.
No.
Know your place.
No. No. No.
Oh, let's do this!
โอเค let's do it. ยิงไปของแรเซฟส์อิลิซาขึ้นมาก็ใส่ครับ ด้านล่างนี้ทิมเบอร์เชนเจอแมจิกมิสไซแล้วฟอสไอโลครับ หรือรัวทิมเบอร์เชนได้อีกรอบครับจะไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับผมเจอสแปมมันช็อตไปครับแล้วยิงอัดท่านเร็ว เร็วครับผมสอยก่อนเจอเลนซ้ายของ Secret ครับรู้ว่าบาซิเกอร์ยืนเลนไหวฮะก็เลยจัดเลนซ้ายมา กดส่งออฟเฟส แมนยูเซามา กระตุกย้ำต่อเวลเทเลอร์ปาไปครับเทนเนอร์ลิวตายมันช็อตอัดที่ DM ทีมเบอร์เชนถอยแล้วแมจิกมิสไซเซตไว้ครับเรียบร้อยครับปั๊บเป้ฮะ จัดการได้แล้วทาวเวอร์ยิงที่นั่นยับซอตายปากกระสุนมาดอกสุดท้ายเต็มข้อพอดีครับ โค้ง
Dire's middle tower is under
เอามาทุบย้ำอีกทีครับ เปิดไปครับผมถึงหน้าโดของฝั่งอีซอเราก็ชักเกอร์ช็อตผูกไว้ครับอาร์เดนิชาแมจิกมิสไซซัดยัดลงไว้ชาโดเรสกดไปหนึ่งทีแล้วเจอครับผมไล่ปวดย้ำอยู่ครับนิชาตายฮะ เซฟบทเข้ามาเลยครับสกอร์เป็น2-4ครับเป็นเสาครับกระตุกลงไปครับยาซออัดทางด้านของ DM ฮะฟอสแอโร่ยังมาต่อ DM ทีมเชนถอยออกไปได้เปล่าไม่ได้ครับโดนนั่นมาทำแมนฆ่า กระโดดตีครับใส่นั่นใส่เป็นทีครับแมจิกมิสไซซัดหยุดไว้แล้วก็รับเจอร์ หรือเปล่ารับเจอร์ยังไม่ได้พอเร็ว5ครับทำได้แค่บัตรไรผมเผาเลือดไปฮะ การส่งไว้ผม ทางด้านนี้ฟอร์ไซโลอัดลงไปฮะมาดิช็อตสแปมย้ำต่ออีพิเลปติกครับกระโดดไป แต่ แลบนั้นได้อีกแล้วรอบผมทางด้านโนรับเชื่อหมดไปพอดีฮะ
Shape
มาต่อจังหวะนี้ครับทางด้านโนของฝั่งฟอร์ไซโลอัดเข้าเต็มครับผมอีพิเลปติกครับกับริวตายฮะ ล็อกคู่ผมแตกคู่เลยฮะโซบายขึงไว้ก็ทำอะไรไม่ได้ผมเขาอยู่กัน4ครับ4-2ตามบาดไปฮะ DM มาเจอฟอร์ไซโลใส่รัวๆครับ DM เดินไม่ออกสตาร์ทเป็นจิมิสไซและการ์ดลงย้ำต่อเซเลนไป DM ไม่รอด ของน้อยมากน้อยมากครับทางด้านตัวของทีมซอ โอ้กันไฟไทยกันไว้ฮะ สวอปดึงมาแล้วมาดิช็อตครับผมกวาดทางด้านของเซฟไลน์หมดส่วนริวก็ตายฮะ เข้าโรชาแทนเลยแล้วกันครับทางด้าน Secret บอดี้ช็อตสแปมรัวซื้อเกิดมาครับวิลเลเจอร์ ใส่โคนแล้วก็เปิดมาผมรับเจอร์ลงไปที่ทีมซอ ทีมซอครับโดนไล่ต่อเนื่องเลยยิงมายุบเป็นข้อผมมาทำแมนละลายครับเมเกอร์คิวของมาทำแมนอะ ตันไปครับเป็นจีพิไซแล้วก็ถอยครับปาเป้สวอปดึงเข้าไปกลางโดนครับติดไซเลนอยู่อีพิเลปติกไม่รอดครับอันสตัปเปเบิลของมาทำแมนก็มาทีละตัวนี่ป้อนครับ ป้อนข้าวเรื่อยๆครับตอนนี้ทางฝั่งทีมเวอร์โปรโพลิจีครับ เอจิสเป็นของมาทำแมนไปฮะ บัตรไฟครับผมวางลงฮะ แล้วฮุกอัดเข้าย้ำต่อครับรับเจอวางไว้ที่เดียม เดียมเป็นเหยื่อรวมนะทีมซอ แต่ฝั่งด้านซีเคนก็ปล่อยเซลล์หรือเปล่าไซโคดิซิเบิลครับไม่ให้วาร์ปกลับครับจะไปไหนมาเล่นกันเถอะ
Dire are scanning.
บูเชนถอยออกจากด้านของรับไอ้บัตรไร้ไปฮะ สวอปดึงมา โดนบดเข้าไปผมเรียบร้อยป่ะโฟกัสไฟไถหน้า โอ้ช็อตเปิดย้ำต่ออีกนิดเดียวจะตายครับปั๊มเป้จะบอกนะว่ารอด จะบอกนะว่ารอดรอดไปครับส่วนนั้นเซฟ
Do Radiant want their middle tower to fall?
ตาย กับนั้นจานเหลียว บังเจอวางลงสวอปเรียงกลับมาเลือดหายไปครับ ทางฝั่งทีมซอนนี่เกือบตายผมเป็ดเมลหมดไปแล้ว ยืนครับนิ่งๆอยู่โดนรับเจอคาไว้ค่อยๆเลือดทิมเชนหลุดออกจากด้านของบัตรไร้พอดีฮะ กาสลงไปที่ด้านของเทพลาบอกแล้วอีพีเลติกเข้ามาซิลิเชนจะบล็อก ทางด้านบัตรแมนถอยออกครับ ยังไม่เสียในจีแล้วก็มาริชอตสแปมมาแล้วบัตรไร้ด้วยฮะ เรมแนนทามมิ่งแต่ก็ยังโดนเซเลนอยู่ดีครับแล้วฮุกมาต่อเต็มๆอัดด้านของฝั่งอีพีเลติกตายฮะ ด้านนี้พาวเวอร์ช็อตปาดยังมาต่อเสียในจีสไปจนได้ครับ ตัวของดาวเรนเจอร์ฮะ ขอบคุณครับผมว้าว
ดีครับพี่แบงค์เพิ่งเข้ามาดูครับ
ขอบคุณมากๆครับกำลังใจในบรรดาแล้วตอนนี้จับล็อกกันไว้ปั๊มไม่ตายบอกฮุกผ่านมาต่อฮะทางด้านของยับซอยับซอว้าไปก่อนอีกที ไล่ล่าไปที่ใครผมบัตรไร้ระเบิดมาใส่ เซลิเชนหนึ่งจับล็อกไว้ผม ชักเกิลช็อตพาวเวอร์ช็อตอีกทีใส่คน จะหนีพ้นไปไหนที่มาซอผมปาดด้วยทิมเชนต้อง
Radiant's top tower is under attack.
ตายใส่อ้าว บุกมาต่อจังหวะนี้ครับ power cross เปิดไปแต่โดนโบกย้ำๆอ่ะ ถอยออกมาได้เปล่าไอ้เรียบร้อยครับยาวซออีพีเลปติกครับโดนสตันเมจิมิไซ โซปลายจับขึงกันไว้หมดแล้วก็เดินเข้าไปแลกผมปั๊ปเป้ตัวแตกครับแต่นี่ครับบอดี้ช็อตมาครับมาทำว่าแมน ฝั่งด้านนี้สไลด์ถอยออกแต่กระสุนมาแบบแรงจัดครับผมที่ด้านเซฟตายฮะ นี่บัตรซิงเกิลวิ่งแบบ move speed 700 กว่าวิ่งแบบเดอะแฟตตีมยัดไปหมดใส่อีพีเลปติกครับวิ่งมากับเดอะแฟตวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนแล้วยิงย้ำต่อดีเอ็มตายหมดแล้วไซโคนตัดเข้าไว้ใส่นั่นเทมพลาการลงย้ำต่อแล้วรับเจอไปหมดจะหนีไม่พอแล้ว GPK เข้ามามอบถึงที่ครับ รวนหมดเลยครับตอนนี้บนนั้นโปรโพลิจี้ครับ มาเสิร์ฟถึงที่ทีละตัวตั้งแต่โรชาแล้วนะ
Dire don't look too scared of Radiant.
สติหลุดลอยแตกพ่ายหมดแล้วก็เจาะ tower ไปครับทางด้านทีม Secret แล้วก็ปาแรกย้ำต่อ
How long can Radiant's top
บอกเกินไฟไปครับชาคาปาดลงย้ำต่อโซบายขึ้นไว้ฮะ ทางด้านนี้เช็คก็ช็อตโผล่เข้ามาผมด้านหลังครับตัวของฝั่งดาวเรนเจอร์ครับผมเสียเดจิตไปฮะส่วนปั๊ปปี้ก็ตายผมร่างเงาหายไปครับผมไม่มี buff ช่วยแล้วดาวเรนเจอร์กาสลงย้ำก่อนครับแล้วก็เจอเซนแคปมาริชอตสแปมมาผม ทางด้านมาทำแวนโดนทิวเชนปาดเข้าไปฮะ แล้วถอยได้ไหมสาวยิงเย็บยับผมสาวยิงที่ GPK GPK จะรอดเปล่าเจอดิดอาร์มกันยาวๆผมผลักออกหนึ่งสเต็ปรีเควียเปิดครับเทนนิชาไล่กวาดหมดทุกโซนอันนี้ครับ EP น้ำติกถอยได้ไหมเจอบัตรไรครับบัตรซิงเกอร์วิ่งไวจันผม700ฟูลสปีด700ผม EP เล็กติกถอยส่วนนั้นดีเอ็มโดนโบกแบบไม่หยุดยั้งฮะด้านนี้ซิลิเชนจับล็อกครับหยุดความเร่าร้อนของบัตรซิงเกอร์ไซไว้ก่อนและนี่ก็ชักกระช็อตผูกดึงกันไว้ฝั่งด้านนี้จับล็อกโพคอกไว้แล้วก็ยิงยาวมาทำแมนกินชีสมาเด้งครับ อัดเข้าเต็ม เซฟผมเข้าโรชันพิษแล้วก็จะวาร์ปหรือเปล่า ทำไมเรายังไม่วาร์ปแล้วเซฟกล่าว GG ครับ ก็เป็นทางด้านตัวของฝั่งวอเตอร์โปรโมจีครับพ่าย Secret ไปในเกมที่ 2 ครับ ตีเสมอกัน 1-1 ต่อกันในเกม 3 ครับผม
Goodbye, Radiant. Go die.
แบบเดือด 22-9 สติหลุดลอยเฉยเวอร์โปรโมจีฮะ เงินแบบเลี้ยงมาดีๆฮะแต่พอ team fight เข้าจริงๆก็ไม่สามารถต้านทางด้านตัวของฝั่งทีม Secret ไหวนะฮะ คือเห็นได้จากแบบตอนไหลโลชานรัวๆโลชานตัวแรกครับ คือเขาจะเอาโลชานอยู่แล้วนะฮะก็เลยโดนโถมกลับมา พอเดินโถมเพิ่มเนี่ยตัวผู้เล่นเหลือน้อยกว่าก็ไปแตกทีละตัวครับเรียบร้อย Secret พร้อมที่จะ fight แล้ว มีรีเควียมมี hook จากนั่นคอกเวิร์กนะ hook เข้าถึงตัว เดินไม่ออกกันเลยครับเวอร์โปรโพลิจี